พูดถึงไงถ้าถ้าจะพูดถึงเรื่องทางหวยเนาะก็ มันถือว่าแม่นหรือไม่แม่นผมก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ผมจะมีวิธีการเจาะของผมโอ้โหเป็นสิบ เป็นสิบกว่าวิธีอะเจาะเจาะอย่างเดียวเลยเจาะ
ครับ
ถ้าผมจะนำเสนอจริงๆมันจะสิบหน้ากระดาษอะ ทางแต่ละทางไป ก็มีเปอร์เซ็นต์หมดนะครับเจาะไปแล้วต้องได้ตัวเลขว่าเออถ้าตัวนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคผมก็ต้องไปคัดให้มันได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถึงจะได้ทีนี้ก็ก็พยายามตามไปเรื่อยๆนะครับพยายามฟังทุกอย่างนะครับ บางครั้งผมอาจจะพูดลอยๆมาก็อาจจะมีความหมายเลยโป๊ะเลย <laughs> นะครับมันเป็นไปได้หมดนะครับคือหวยผมจะเจาะมางวดที่แล้วผมก็พูดตอนแปลปกวันแรกผมก็บอกว่าระวังเบิ้ลจะมานะเป็นไปได้ก็ยกลูดอ่ะ ถ้ายกลูดก็เลยได้สองเด้งเลยนะ นี่แหละมันหวยมันจะยากอยู่ช่วงนี้แต่งวดนี้ไม่น่ายากนะครับน่าจะง่าย พยายามตามเรื่อยๆนะครับ เปิดกดถ้าคนนี่แหละไอ้คนที่อยู่คนแก่หรือคนเฒ่าที่ไม่รู้นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับ เวลานำเสนอจะได้ไม่ต้องมาค้นหาบอกว่าหาคลิปไม่เจออะไรแบบนี้นะ มีปัญหาเยอะโทรมาถามเยอะไม่เห็นคลิปแบบนี้ถ้าอยากจะนำเสนอให้กดกระดิ่งกดติดตามนะสุรินทร์ทีวีนะครับ ก็นะครับบางคนก็ไปกดเข้าเฟซเนาะเฟซปลอมเนาะเฟซปลอม
อืมโดนก๊อปไปเยอะ
นั่นแหละนี่แล้วก็เลยแนะนำให้กดกระดิ่งกดติดตามแล้ว
ที่ YouTube ช่องสุรินทร์ทีวีนะฮะ
ที่ YouTube ครับของแท้คือที่ YouTube YouTube เนาะโอเค
ครับ
นี่แหละก็ฝากประเด็นนี้แล้วก็พยายามตามเรื่อยๆนะครับ วันนี้อาจจะมีโชค
สาธุครับ
เรื่องก็บอก
อืม นิดเดียว
ไอ้ข้างหน้าเข้าหมดแล้วข้างล่าง
ก็อยากจะให้ลุ้นนะฮะลุ้นกันต่อไปนะฮะอีก จะให้สิบสองเดือนนะนางฟ้าเทวดาแสนสวยนะก็
ก็น่าจะโอเคนะ
เหลืออีกหลายงวดนะเหลืออีกหลายงวดก็ลุ้นกันต่อไปนะก็ซื้อลอตเตอรี่กับคนผิวดำผ่องดำใส
จ้า
นะก็ลักษณะลุงป๋องก็ ดำผ่องดำใสอยู่นะ
จ้า
<laughs> ก็เวลา เอาไปขึ้นเงินให้เขายังเนี่ย
อืมก็ขึ้นเรียบร้อยจ้า
เอาไปขึ้นแล้วก็โอนให้เขาเรียบร้อยแล้ว
จ้าจ้าจ้า
เยอะไหมฮะประมาณกี่คน
ก็นิดหน่อยจ้า
ประมาณกี่คนเนาะ
สามสี่คนจ้า
สามสี่คนอ๋อก็หยิบโชคให้เขาส่งโชคให้เขานะ
จ้าจ้า ก็ก็แล้วแต่เนาะ ก็โชคนิดโชคหน่อยไปละ
อ่า
อืม
สำหรับทางเลขจากปกสลากงวดนี้จากการดูปกสลากวันนี้ แปลปก ต่างๆเป็นตัวเลขยังไงบ้างอธิบายหน่อยฮะ
ก็เริ่มจากจังหวัดสารคามก็นามสอ
ครับ
สะพานก็นามสอนะครับ
ครับ
ก็กระดานก็เป็นสี่เลยครับ
ครับ
แล้วก็ ปทุมนี่บัวบัวมันได้ศูนย์กับแปด
ครับ
ทุมกับบัวแล้วก็เสาสะพานมันจะมีค้ำคู่เป็นสอง
อืมครับ
ดอกบัวก็มีคู่สองอยู่และหนึ่งผมแปลอะไร
ครับผม
<laughs> น้ำก็หนึ่ง
ครับ
เสาก็หนึ่งได้
อืม
ห้านี่ก็หมู่ห้าเพราะสะพานนี้จะเชื่อมจากหมู่สิบสี่ไปหมู่สิบห้าถ้าออกห้าสี่หนึ่งก็ไม่แน่ไม่น่าเกลียดแต่ผมว่าชอบสอง
อืม
ส่วนตัวผมชอบสองใครจะชอบยังไงก็ว่า
ครับ
มันได้หมดนะครับเลขตัวนี้มันก็ตัวเด่นคือปกติน่าจะเด่นสี่แต่ผมชอบสองท้าย
ครับ
นะครับเพราะว่า
ชอบสองท้ายก็ท้ายอยู่หลักหน่วย
ครับ
หลักหน่วยก็บนแล้วกัน
จ้ะจ้ะบนจ้ะล่างอาจจะพ่วงอยู่แถวนี้จ้ะ
อืม
จะประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะงวดนี้นะ
ครับ
<laughs> น่าจะมีโชคกันทุกคนนะ
ครับ
งวดนี้เลขไม่น่าจะยากบางทีมันซับซ้อนนิดหน่อยแต่เราก็บอกแล้วว่าระวังเลขเบิ้ลนะวันนั้นก็บอกอยู่ตั้งแต่เปิดคลิปอะ
ครับ อืม
ก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ยกไปเลยถ้ายกก็ได้สองเด้งเลย
ครับ ได้สองเด้งกันเลย
ก็ให้ฟังเยอะๆนะครับ
สำหรับ คืออยากฝากอะไรถึง เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ลุงป๋องจริงๆ อยากจะให้ดูคลิปยังไง มีเทคนิคยังไง
ก็เหมือนอย่างว่ามันจะมีเล็ดลอดมานะครับบางครั้งเราก็คิดได้คิดทุกทางนะครับคือให้ฟังเยอะๆไม่ใช่มันจะจะถามเอาแต่แค่ตัวเดียวแต่แค่ตัวเล็กต้องไปฟังเยอะๆเพราะผมจะเจาะเยอะเจาะหลายทางผมจะนำเสนอคือข้อมูลที่ที่โอเคเลยใช่เลยอ่ะ
ครับ
นี่แหละก็อย่างนี้ล่ะ <laughs> ก็พยายามเจาะเต็มที่นะครับเจาะนี่ก็ยังไม่เสร็จนะนี่เขาแปลงเสร็จก็จะเจาะต่ออีกเจาะทุกวัน
คือวันนี้เอาเฉพาะ
ออเดิร์ฟ
ออเดอร์ไปก่อน แปลปกสลาก
จ้ะ
ปกสลากมีตัวเลขเหล่านี้ ก็พอได้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ใจร้อน อยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อหาไปก่อน
ก็ ซื้อไปก่อนจ้ะเดี๋ยวอาจจะมีอาจจะมีเน้นมาอีก
นะ ซื้อไปก่อน เดี๋ยวจะมีเน้นมาก่อนยังไงปักหมุด
ช็อตหลังๆอีก
ติดตามในส่วนของลุงป๋อง
จ้ะ
ขวัญใจคนจนกูรูคนเดิม
จ้ะ น่าจะมีโชคกันเยอะนะวันนี้นะ
น่าจะมีโชคกันเยอะนะ สาธุนะ ขอให้มาจริงๆนะ
<laughs> น่าน่าน่าจะมีโชคกันเยอะวันนี้ไม่น่าพลาดนะนะครับก็ลองดูจ้ะก็อย่างนั้นแหละครับ
เป็นยังไงบ้างครับลุงป๋องที่เขาบอกให้คนผิวดำเกลี้ยงดำใสดำผ่อง หยิบลอตเตอรี่ถูกกันกี่ใบ ในสายของลุงป๋องเนี่ย
มีโทรมาไหม
มีโทรมาไหม โดยเฉพาะแปดแปดเนี่ย
ถ้าเฉียวรางวัลที่หนึ่งมั้ง
เฉียวรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ถูกขาดอะไรนะมันออกอะไร
ขาดแต้มเดียว
ก็นี่แหละเก้าเก้าสี่ห้าโอเค
อืม
หนึ่งโอเคนี่ผิดสองตัวหนึ่ง
ผิดสองตัวเอง
<laughs>
หลายๆคนก็ถามผมเยอะนะฮะ ถามเยอะลุงป๋องเบอร์โทรอะไร ไอ ดี ไลน์อะไรนะฮะ จบนะ ชัดเจนนะ เบอร์โทรก็เบอร์ตัวนี้นะ
งวดที่แล้วลุงป๋อง
งวดที่แล้ว
หยิบลอตเตอรี่ใช่ไหม มีคน
ที่ใครอยากจะสั่งลอตเตอรี่นะฮะ หรืออยากจะพูดคุยกับลุงป๋อง ให้เบอร์โทรให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะฮะ ก็ใครอยากจะพูดคุยให้กำลังใจลุงป๋องก็ทักทาย เซเยสกันได้นะ คือ
สอง
งวดนี้ชอบเลขสอง อืม สอง สองนอคืออะไรเนาะ
สองหน่วย
อ๋อ สองอยู่หน่วย หลักหน่วยคือเลขสอง
อันนี้ก็ อันนี้ลูดไปเลย
อืม
ยกลูดไปเลย
อืม
ให้เลยเนาะ
ครับ
มันก็เริ่มแต่อะไรเนาะดะศูนย์ ศูนย์สอง
อืม
หนึ่งสอง
อืม
สองสอง
ครับ
สามสอง สี่สอง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ชอบพิเศษคือสองอยู่หลักหน่วยวันนี้ให้ไวเลย
สองจุลัง
น่าจะมีศูนย์มาแทรกนิดหน่อย
อ๋อ ดอกไม้สีแดง
อืมจะมีศูนย์มา
ดอกบัวเนี่ยครับ
ครับดอกดอกไม้นี่จะมีดอกบัวหรือดอกไม้อะไรก็ช่างที่เป็นสีแดงมันจะมีศูนย์มาเข้ามาด้วยถ้ามีดอกไม้น่าจะมีศูนย์เลขระวังเลขเบิ้ลเลย
นะครับวันนี้
อ๋อวันที่แล้วบอกระวังเลขเบิ้ล
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ
คลิปแรกเลยอะ
งวดที่แล้วคลิปแรก
บอกว่าระวังเลขเบิ้ล
ลุงป๋องเตือนบอกให้ระวังเลขเบิ้ล
ยกบอกว่าให้ยกอยู่นะ
อ่า บอกไว้อยู่นะครับ ก็เป็นเป็นการแจ้งเตือน
ไม่ใช่ว่าไม่บอก
เพราะว่าผิดถูกไม่มีใครรู้ครับ
คือมันต้องฟังฟังหลายๆคลิป
มันก็มีผิดมีถูกเลยเนาะ
คือมันมีผิดมีถูกกันบ้างนะฮะ
มันต้องฟังหลายๆคลิป
ก็ก็โปรดที่สำคัญเนี่ย ดูลุงป๋องแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ผมย้ำเสมอว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยจะออกอะไรนะฮะ จะรู้กันอีกทีครับ งวดนี้
ให้เรา
วันที่หนึ่งกันยายน หกสาม เวลา สิบหกนาฬิกาก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน แต่ว่าณวินาทีนี้ณเวลานี้ครับ ลุงป๋องพร้อมแล้วที่จะแปลปกฉลากประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะตำรับตำราตอนนี้ทำกันบ้านอยู่พอสมควรแล้วก็จะแปลกันแบบสดๆนะฮะ
ครับ อันนี้ก็ว่าใจเย็นนะเนาะว่าแต่ละใจร้อนไปนิดแต่ก็โอเคนะ
เอาแบบ เอาแบบใจเย็นๆนะฮะวันนี้นะฮะ
อันนี้ไล่ไปเลย
ครับผม
เบื้องต้นเนาะ
เบื้องต้นนะ
จังหวัดสารคามก็นำสอมาก่อนละ
จังหวัดสารคาม
สารคามสะพานกระสอนำหน้าอยู่แล้ว
สอ
สอ
สอเสือนะ
สอเสือมันก็เป็นสองสามสี่ได้
สองสามสี่
เบื้องต้นกระดานแผ่นกระดานเนี่ยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าฮะ อืม
ตามประวัติก็สะพานนี่เมตรยี่สิบเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
หนึ่งจุดสองเมตร
หนึ่งจุดสองเมตรครับ
อ่าทีนี้ก็ตัวเด่นมันก็น่าจะเป็นตัวสะพานเลยนะครับ
คือไฮไลท์ของปกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดนี้อยู่ที่สะพานใช่ไหมฮะ
สะพานสะพานก็กระดานนั้นน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็น่าจะสี่น่าจะมา
อ้าวมีสี่แล้วเหรอฮะ
สี่น่าจะมาเต็มเต็มมั้งวันนี้
ครับ ครับ
อันนี้เบื้องต้นแปลไปก่อนเนาะ
ครับ
ทีนี้ ทีนี้เราดูไป เนี่ยไอ้เสาเนี่ย
อืม
เสามันกึ่งหนึ่งกึ่งเจ็ด
กึ่งหนึ่งกึ่งเจ็ด
มันมีน้ำด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องเขียนกึ่งหนึ่งกึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ
กึ่งหนึ่งกึ่งเจ็ดเศษหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งส่วนเจ็ดมั้ง
กึ่ง อืม หนึ่งหนึ่งมีมีหางเส้นหนึ่ง หนึ่งมีหัว
อ๋อ หนึ่งมีหัว
เนี่ยทีนี้ พอจะสังสังเกตถ้ารูป อันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสุรินทร์ทีวีครับ วันนี้ เราเดินทางมาหาลุงป๋องขวัญใจคนจนกูรูคนเดิมฮะ มา ให้ทำอะไรคุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ลุงป๋องน่าจะรู้กันดีครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ รูปเป็นแบบนี้ครับ จังหวัดมหาสารคามนะฮะ อีสานบ้านเฮ้านะฮะสะพาน
เล่า เล่าเล่า
ไม้แกดำนะฮะมหาสารคามครับ เลข จากรูปคืออะไรวันนี้มาลุ้น มาแปลปกฉลากไปพร้อมๆกับลุงป๋องกันครับ